ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาแต่หยอดน้ำกรด มานำข้างทางมาเห็นเขาเจ้าพากันลงน้ำ <laughs> บ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เจ้าลงอาบน้ำ เขาเจ้าฮ้อนบ่ คือฮ้อนแต่เช้าแท้ มันประแดดไหนได้มื้อนี้ แดดแต่เช้า พุ้นน่ะ โอ้ย ตัวน้อยเป็นตาแพงเนาะพี่น้องเนาะ นะ นี่ๆๆ ตัวน้อยๆนี่เป็นตาแพงนี่ โอ้ ขนาดพี่น้องหลายตัว เจ้าเดียวเด้พี่น้องเอ้ยนี่ มันแม่นหลายเจ้าเด้ เจ้าเดียว โอ้ย สะออนพี่น้อง เล่นน้ำ เพิ่น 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 เล่นน้ำเย็นแล้วกะ จักหน่อยกะไปหากินแล้วบัดนี้ สักก็ปล่อยมานี่พี่น้องเอ้ย สักก็ปล่อยมา มาลงน้ำก่อน อันนี้เลิกเด้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ตื้นเด้นี่ ท่วมหัวยื่นมือ 2 เมตร น้ำอยู่นี่ อยู่ในสานี่ ลอยเลย เออ พุ้นน่ะ ลอยน้ำ เก่ง กำลังมาพี่น้องพุ้น กำลังลอยมาพุ้น พุ้น พุ้น พุ้นเด้ พุ้นเด้ <laughs> โอ้ กำลังลอยเล่นน้ำพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าพากันฮ้อน มันแดดแต่เช้าเด้มื้อนี้ มาแต่หยอดน้ำกรด แล้วมาเห็นแล้วว่าเขาเจ้าพากันเล่นน้ำนี่ว่ะ ลอยเป็นสายเลย ว่ะ พุ้นน่ะ <laughs> โอ้ เป็นแถวเลยบาดนี่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ บ่กล้าเข้าไปใกล้พี่น้องเอ้ย ย้าน มันบ่แม่นเจ้าของมัน ย้านมันซนมันหยัง บ่คือเจ้าของมันได๋ ว่ะ ฮ้องให้หยังน้อยๆนี่ ห่าน ห่าน <laughs> โอ้ เป็นตาแพงน้อยๆ ได้ใหม่พี่น้องเอ้ย ยังบ่แข็งแรงเท่าใดเด้ ได้มือสองมือนี่นะ ยังไปบ่หมดอยู่พี่น้อง ยังหลายโตอยู่ พุ้นน่ะ พุ้น พุ้น กำลังขึ้นอันนี้ <laughs> คือฮ้องไปนำซั่น ฮะ ไปแล้วพี่น้องบาดนี้ พุ้น ไปแล้วบาดนี้ มันซ้ายไปแล้ว จูนั้นไปก่อนแล้ว จูนั้น พุ้น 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 ไปแล้วบาดนี้ ออกหากิน มื้อแลงอะกลับ มื้อแลงอะกลับมาบาดนี้ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ครับ สวัสดีครับ